ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูซ่า57นะครับผมคือหลังจากที่ผมไปใช้ Android 11 มาก็ติดตั้งบนเจ้าตัว Redmi Note 8 ตัวนี้นะครับผมเจ้าตัว ROM ตัวเนี้ยมันก็ใช้งานได้ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะผมก็ใช่ว่ามันจะไม่มีบั๊กนะอย่างแรกเลยที่ผมเจอนะผมสำหรับบั๊กในตัวนี้ก็คือตัวของกล้องใน Instagram มันไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมเมื่อเข้ามาเนี่ยเห็นป่ะทุกคนมันจะมืดแบบนี้นะผมอันนี้เป็น Instagram นะคือกล้องใน Instagram อ่ะไม่สามารถใช้ได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะครับผมคือมันแบบค้างไปเลยอ่ะแบบนิ่งนะครับผมนี่ คือแบบว่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะมันเกิดจากอะไรอะแต่น่าจะเป็นบั๊กนะผมหลายคนสงสัยนะผมว่าแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ได้นานหรือเปล่าผมอยากจะบอกนะว่าอึดมากนะผมอึดกว่า Android 11 เยอะคือผมใช้งานทั่วไปนะแบบไม่ได้เล่นเกมนะผมก็เปิด YouTube แล้วก็เข้า Facebook บ้างอะไรบ้างนะครับผมก็ใช้งานหนักพอสมควรนะฮะอันนี้ก็ลองทดสอบเกมไปบ้างนะผมก็เป็นเกม Free Fire PUBG แล้วก็ ROV นะคือมันก็ค่อนข้างจะเล่นเกมได้โอเคอยู่นะครับผมก็ไม่มีอาการเด้งแต่อย่างใดนะฮะก็ถือว่าเป็น Android ตัวใหม่ที่สามารถเอามาเล่นเกมได้นะครับผมตอนแรกผมก็งงอยู่นะปกติ Android ตัวใหม่เนี่ยแอปมันจะยังไม่รองรับเยอะนะแต่พอดีว่าอันนี้ก็สามารถโหลดแอปพื้นฐานอย่างตัวของ Facebook ได้แล้วก็ YouTube ได้ Instagram ได้นะแต่ Instagram เนี่ยไม่สามารถใช้งานกล้องได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องขอแจ้งไว้ก่อนนะฮะ คือหลายคนอาจจะงงนะว่าพี่แล้วแบบนี้กล้องมันใช้ได้หรือเปล่าคือกล้องมันใช้ได้นะผมคือกล้องมันไม่ได้บั๊กนะมันบั๊กในเฉพาะ Instagram นะผมลองเปิดกล้องใน Facebook ก็สามารถใช้งานได้นะอ่ะเดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อันนี้เป็น story นะฮะ นี่นะทุกคนคือกล้องอันนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมสำหรับโปรแกรมตัวนี้แต่คือมันมีปัญหากับ Instagram เจ้าเดียวนะครับผมคืออย่างอื่นเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเจอบั๊กเท่าไหร่นะ YouTube เนี่ยก็สามารถใช้หน้าต่างร้อยได้นะผมใช้เป็น YouTube Premium นะผมก็สามารถเปิดหน้าต่างร้อยแล้วก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมไม่มีบั๊กแต่อย่างใดนะฮะ แล้วก็แอปต่างๆเช่น Spotify หรือ YouTube Music เนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับผมสำหรับการโทรเข้าโทรออกเนี่ยก็ยังสามารถทำได้ตามปกตินะครับผมไม่ได้มีบั๊กแต่อย่างใดนะสำหรับตัวของ Wi-Fi เนี่ยก็เป็นคล้ายๆกับ ROM pure ทั่วไปนะครับผมก็คือ Wi-Fi 5 เนี่ย Wi-Fi 5 GHz เนี่ยรับสัญญาณได้ค่อนข้างแย่นะแต่ 2.4 เนี่ยสัญญาณเต็มนะครับผมปกติดีเลย แล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถต่อเข้าคอมได้สามารถ เปิดอินเทอร์เน็ตให้กับ PC ได้นะผมก็คือปล่อยเน็ตจากตัวเครื่องเนี่ยเข้า PC ได้ผมลองแล้วทุกรูปแบบเผื่อมีคนสงสัยนะผมว่าตัวของ Easter Egg ของ Android 12 เนี่ยเป็นยังไงผมก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะฮะว่า Android 12 เนี่ยยังไม่มี Easter Egg นะผมเป็นเขียนไว้แค่ Android S แบบนี้นะฮะ โอเคในนี้คงยังไม่เห็นนะเดี๋ยวขึ้น Insert มาให้นะครับผม ก็เป็นประมาณ Android S ประมาณนี้นะครับผมเมื่อกดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆกับ เป็น Android 11 เลยอะเป็น Android 11 นะครับผมแต่มันคือ Android 12 นะหลายคนอาจจะมีคำถามนะผมมั่นใจได้ไงว่าเป็น Android 12 บางทีเขาอาจจะเอาเป็น Android 11 แล้วก็มาเปลี่ยน UI ข้างในก็ได้นะ อันนี้ผมไปโหลดไฟล์ Image เนี่ยไฟล์ตัวของ System เนี่ยจากเว็บ Google โดยตรงเลยนะครับผมซึ่งไม่มีทางหลอกแน่นอนนะแต่คือตรงนี้เขายังไม่ได้เปลี่ยนไงเพราะมันเป็น ROM beta มันก็ถูกพัฒนามาจาก Android 11 นั่นแหละก็คือเป็น Android 12 แต่มันคือถูกพัฒนามาจาก Android 11 อ่ะงงกันปะยังไงวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมก็มาพูดให้ฟังเกี่ยวกับ Android 11 ไว้เพียงเท่านี้นะผมก็ขอบคุณที่รับชมคลิปผมมานะผมก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปซึ่งจะเป็นคลิปอะไรนั้นเนี่ยก็ฝากกดติดตามไว้กันด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับทุกคน